สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมมิสเตอร์วูวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อยู่ในมินิเกมอะไรไม่รู้แต่มันอยู่ในเซิร์ฟของคนต่างชาติคนต่างชาติแล้วกัน ผมก็อ่านไม่ออก เซิร์ฟนี้ก็ไม่รู้อะไรก็ช่างหัวเขานะ แต่มันมีมินิเกมหลายเซิร์ฟไป เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ มันมีมินิเกมหลายมินิเกมอยู่ นี่มีทั้ง TNT Run กายวอลอันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ มี Block Hunt อันนี้ก็ Build Battle วันนี้เราจะมาเล่น อะไรอันนี้กายวอลสกายวอล ตืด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  ตืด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  ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่มี ตัวเลข ไม่ใช่ตัวเลขสิ ตัวดีกับหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่า น่าจะหมายความว่าเล่นมาตั้ง1 เดือนมั้ง นี่อาจารย์เดานะ ได้ โอเคหุ้ยโอพีว่ะ แม่เฟียวฟ้า ตืด เอาเลยครับตัวนี้ ผมชอบเล่นสกายวอลนี้มากกว่านะ เพราะว่าสกายวอลเซิร์ฟอื่นมันไม่หนุก แน่มา เดี๋ยวเล็ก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  นี่ไง ไอสัตว์อัดคลิปแป๊บเอ้ยไม่ต้องละ ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่อ่ะ เจ้าหัวมันเอ้ย นี่ไงเอาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ เล็ก โอเคไป เอามินิเกม อันนี้ก็ได้นะ แป๊บนึงนะ G G G กายวอล ไปบวกก่อน ไม่น่าจะมีมั้ง สกายวอล อยู่ เอามีอยู่แล้ว โอเค เข้ามาแล้วสกายวอล แม่ ไม่ได้เจอกันนาน เป็นไงบ้างสกายวอลเพื่อนรัก เอาละครับ ตอนนี้ นี่ผมชอบกระโดดบล็อกมาก โอ้ คลิปผม ที่จริงผมแคสแล้วแหละ แต่ว่าเผลอไปลบ โอ้ย มันก็ชิบหายเลย มันก็ชิบหายเลย พูดได้คำเดียว ชิบหาย โอ้ย ฝนตกทำไมวะ สัญญาณไม่ดีเลยบ้าเอ้ย เฮ้ย มาริโอ ฮีท เฮ้ย มันทำยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 หยุดดู โคล่ามา ไม่ ไม่ ไป เว้ย เมื่อไหร่มันจะเริ่ม ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ นึกว่าไม่ได้แล้ว โอ้ย เหี้ย น่าเบื่อมาก โอ้ โอเค ไป มาถึงโคตร OP บอกได้คำเดียว OP สัส อุ้ย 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 ตกอะ โอ้ เมื่อกี้ผมเป็นลิงเลย หมวกไดมอนด์ใช่ไหม อ๋อ หมวกเหล็ก What the fuck นี่เป็นไงล่ะ เฟี้ยวฟ้าวเป็นอีกแบบหนึ่งดิ ไอสัตว์ งงกันดีมึง ไอ้เหี้ย ว้า แป๊บนะฮะ อาจจะไม่พูดหน่อย บางที ก็เหนื่อย ลงไปดีไหมวะ ไม่ลงอ่ะ เราอยู่สูงสุด เราต้องต่อไปกลางตรง ตุ้ย ตรงกลาง ไปครับ เฮ้ ตืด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  ตืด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  เฮ้ย เห็นเหมือนผมไหม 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 โอเค ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปพาร์ทหน้า สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย มันเกี่ยวตรงไหนวะ เหี้ย